คุณเชื่อไหม ว่าใต้พีระมิดยักษ์อายุเกือบ ห้าพัน ปี อาจมีบางสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นในปี สองพันสิบเจ็ด ทีมนักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศรวมตัวกันเพื่อไขความลับในพีระมิดคูฟู พีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์ พวกเขาไม่ได้ใช้จอบใช้เสียมหรือขุดเจาะใดๆ แต่ใช้เทคโนโลยีสุดล้ำที่เรียกว่า muontomography มิวออนคืออนุภาคพิเศษที่เกิดจากรังสีคอสมิกในชั้นบรรยากาศ มันพุ่งทะลุผ่านวัตถุได้เหมือนเอ็กซเรย์ แต่สามารถสแกนวัตถุหนาๆ อย่างพีระมิดได้ลึกกว่ามาก ทีมวิจัยวางเซ็นเซอร์ไว้หลายจุดรอบพีระมิดเพื่อดูว่าอนุภาคมิวออนพุ่งผ่านตรงไหนได้มากหรือน้อย ผลลัพธ์ที่ได้ชวนตกตะลึง พวกเขาค้นพบช่องว่างขนาดใหญ่บริเวณเหนือห้องโถงใหญ่ ยาวถึง สามสิบ เมตร และสูงเท่ากับโบสถ์หนึ่งหลัง แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าข้างในนั้นคืออะไร ห้องลับ ห้องสมบัติ หรือแค่ช่องว่างที่ช่วยรับน้ำหนักโครงสร้าง นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถฟันธงได้แน่ชัด บางฝ่ายเชื่อว่าเป็นโครงสร้างช่วยรับน้ำหนัก แต่บางคนก็ยังเชื่อว่ามันอาจเป็นห้องลับที่ไม่เคยถูกเปิดมานานนับพันปี พีระมิดอียิปต์อาจไม่ได้มีแค่ความยิ่งใหญ่ที่เห็นภายนอก แต่อาจซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ภายใน บางสิ่งที่รอให้เรามองเห็นด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต ความลับของอียิปต์ยังรอไขอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ เชื่อไหมว่าพีระมิดยังมีห้องที่ไม่มีใครเคยเข้าไป